มาแล้วครับผม Starbucks Store ร้านบริการ gift game pass gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบ1ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกงและยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ 100%เริ่มต้นที่ราคา 279 บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Warrior Simulator 2 นะครับผม ซึ่งครั้งนี้นะครับเรากลับมาในอัปเดตที่ 3 นะครับ เป็น anime จาก Hunter x Hunter นะครับอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาอัพอะไรกันมาบ้างนะครับ อัปเดต 3 ครั้งนี้ครับผมแน่นอนครับ เพิ่มโลกใหม่ก็คือโลก Hunter นะครับ มี rank ใหม่นะครับ หลายๆ คนงงเฮ้ย rank อะไรครับเนี่ยนะครับ rank ก็คือ rank ตรงนี้ครับ rank มีความสำคัญยังไงครับผมไปกันที่ตรงนี้ครับ เป็นกล่องของขวัญสีแดงนะครับ ตรง reward ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เมื่อเรา rank สูงเนี่ยเราก็จะปลดล็อกของข้างล่างครับ อย่างของผมนี่ตอนนี้อยู่ rank ฮีโร่ใช่ไหมครับ ก็จะปลด 6 ช่องครับทุกคน ปลด 6 ช่องเนี่ยมีของอะไรบ้างนะครับ อย่างของผมตอนนี้นี่ก็มีพวก damage นะครับ มีเพิ่มเงินแล้วก็มีน้ำยา shiny ครับทุกคนดูเนี่ยแล้วก็มีที่ reroll ด้วยนะครับ 3 อันอะไรเงี้ย ในส่วนของน้ำยา shiny เนี่ยผมไม่รู้แบบ 100%หรือเปล่านะ คือถ้าแบบว่า คือถ้าเป็นโอกาสแบบเป็น shiny เนี่ย 100%เนี่ย ผมจะเอาไว้เปิดตอนการันตีตัวรับนะครับทุกคน ยิ่งเราอยู่ rank สูงๆขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้แบบปลด 8 ช่องนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีถึงแค่ rank Warrior นะครับตอนนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเราจะแบบว่ายังไม่ต้อง reset ก็ได้นะครับ คือในตอนนี้เนี่ยรางวัล rank ของผมเนี่ยเขาผ่านไปแล้ว 1 วันนะครับ เรายังไม่ต้องรีบ reset ก็ได้นะครับเผื่อเราแบบเสียดายของ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รีนะ เห็นไหมมันเป็นของเก่าที่ผมแบบยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ ผมก็แบบยังไม่รีนะครับ แต่เขาก็มี auto reset ให้นะ เนี่ยเวลาข้างล่างตรงนี้ครับ ไปกันที่หัวข้อต่อไปครับ 10 New Warrior นะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของ10ฮีโร่ใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ค่อยได้ครับจำได้พวกแบบคีรัวกรอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นจำไม่ค่อยได้นะครับ โดยเฉพาะ Legend ตัวนี้ใครเนี่ย ส่วนตัวละครลับเนี่ยน่าจะเป็นปู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับทุกคน หรือว่าถ้าใครรู้ว่าตัวลับด่าน Hunter เนี่ยเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ในส่วนของตัว Robux นี่ก็ไอตัวนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์ของพ่อกรไหมนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่รู้เลย ไปกันที่หัวข้อต่อไปครับ ในหัวข้อเลเวลนะครับ ตอนนี้เลเวลตันอยู่ที่ 115 นะครับ แล้วก็มี new quest ใหม่ แล้วก็ที่ขี่ใหม่ครับ ที่ขี่ใหม่ก็คือสเก็ตบอร์ดตรงนี้นะครับผม ความเร็ว 42 ครับ นี่เดี๋ยวผมลองขี่ให้ดู ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยผมจะเรียกว่าเป็น quest รายวันกับ quest รายสัปดาห์แล้วกันนะครับ ดูตรงไหนครับ อยู่ข้างๆกล่องแดงตรงนี้เลยครับ นี่แน่นอนครับผม quest รายวันเนี่ยเขาก็จะรีแบบทุกๆ 1 วันนะครับ ของรางวัลเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเราทำ quest แบบพวกปลีกย่อยอะไรพวกนี้ก็จะได้พวก XP นะครับ เอาไว้อัปเกรด rank นะครับ ถ้าเราทำครบทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ quest นี้ไปครับ เราจะได้ของรางวัลนะครับ ตั๋วลง raid 2อัน แล้วก็ที่ reroll 5 อันนะครับ ทุกคน ภารกิจก็ตามข้างล่างนี้ครับทุกคน อย่างอันนี้ก็ reroll passive นะครับ2อัน อันนี้เปิดให้ได้ตัวละคร shiny หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ฟักไข่ 5,000 นะครับ อันนี้ก็น่าจะเปิดให้ได้ตัว shiny อันนี้ครับตัว shiny ครับ อันนี้ก็เป็น quest รายสัปดาห์ครับเขามีเวลาให้เราทำเนี่ย1อาทิตย์เลยนะครับ ของรางวัลก็ตั๋วลงเล4นะครับ แล้วก็ที่รีโทเค็นเนี่ย20นะครับผม ก็ทำประมาณนี้นะทุกคน ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ไปกันที่หัวข้อถัดมาครับ ก็คือ buff ตัวละครลับนั่นเองครับ คือในตอนอัปเดตที่2เนี่ยตัวลับของผมเนี่ยค่อนข้างอ่อนเลยครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะครับเขา buff มาใหม่นะครับ ตอนนี้ตัวลับของผมเนี่ยก็เลยเก่งที่สุดในทีมนะครับ นี่ damage อยู่ที่ 47 ล้านครับ passive strong 3 แต่ว่าห่างจากตัวนี้นิดนึงนะนี่ครับออไม้ strong 3ห่างประมาณ1ล้าน ห่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมกดดู damage ตัวอื่นๆก็ 30 ล้านอะไรประมาณนี้ครับ ตามๆกันไปนะครับทุกคน แล้วก็เป็นพวกแก้ bug อะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในตอนนี้นะครับมีอีเวนต์ luck คูณ2ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับผม แต่ว่ากรร่างนี้เนี่ยดูตัวเล็กๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้าทำเป็นร่าง shiny นะครับทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill ของกรกันเลยดีกว่านะผมไปนะครับ ตีทั้งหมดอ้าว อะฮะ1 2 3 4 5นะครับ5ฮิตนะครับทุกคนแต่ว่าดูค่อนข้างลีลานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับผม ผมไม่รู้ว่ากรกับออไม้เนี่ยใครจะลีลามากกว่ากันครับ นี่ต่อยเข้าไปเลยนะครับผม แม่เพื่อเป็นการแบบว่า ไม่ต้องไปสงสัยมากมาย เราก็ลองเอาทั้งคู่มาต่อยกันไงอูแต่ออไม้นี่ตัวเบลเลอร์เลยนะ เดี๋ยวดูซิว่าใครจะลีลามากกว่ากันนะครับทุกคน คือรูปแบบเขาเนี่ยคล้ายๆกันเลย อูแต่กรถอยเป็นนิดเดียวนะ โอ้แต่จ่าย damage เท่ากันครับทุกคน คือ damage เนี่ยพร้อมกันนะ แต่ว่าแอนิเมชันออไม้มันไวกว่าเนี่ยมันเริ่มต่อยไวกว่าครับ สรุปออไม้ไวกว่าครับทุกคน แต่ถ้าถามผมว่าตอนนี้ผมจะมาเล่นใครผมก็คงตอบได้ว่า เล่นตัวลับอะไรอะเล่นก่อนนะผมเล่นก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมไปดูกร shiny ดีกว่านะครับว่าเขาน่าจะเท่แค่ไหน มาดูกันสักหน่อยดีกว่านะครับ แต่ว่าผมยังทำไม่ได้นะขาดสมุดขาดตัวอะไรด้วยครับ เมื่อคืนผมเปิดตัวทิ้งไว้นะ แต่ว่าเซิร์ฟเขารีฮะเซ็งเลย ก็เลยแบบเปิดได้นิดเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่กรร่างแบบมืดมนนะครับร่างนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวเนี่ยจะใหญ่หรือเปล่านะ ถ้าตัวไม่ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเท่นะ แล้วก็ในส่วนของ Achievement เนี่ยเพิ่มอะไรมาไหมที่สังเกตก็เพิ่มอันนี้มาครับ on 500 ชั่วโมงในเกมครับ ในส่วนของ dungeon เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมแบบรู้ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ